สวัสดีครับ ก็ลงจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับละครหุบพญาเสือ ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครของคุณอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับ และก็กำกับการแสดงโดยพี่เอกรังสีโรจน์นะ ตอนนี้ก็ออกอากาศไปได้ทั้งหมดสองตอนแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ดูไปทั้งหมดสองตอนนะครับเนื้อเรื่องก็สนุกพอใช้ได้นะ วันนี้ผมก็จะขออนุญาตมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูละครเรื่องนี้นะครับ พร้อมกับจะเป็นการสรุปเนื้อหาแบบย่อๆไปด้วยนะ เรื่องราวทั้งหมดก็จะเกิดขึ้นที่หมู่บ้านหุบพญาเสือนะครับ หมู่บ้านนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงอะนะ บางทีเนี่ยถึงขั้นปล้นกันตอนกลางวันแสกๆเลยนะครับ นอกจากพวกโจรตัวเล็กตัวน้อยแล้วนะครับ ก็ยังมีพวกผู้มีอำนาจนะที่จะคอยเอารัดเอาเปรียบชาวบ้าน นั่นก็คือพ่อเลี้ยงบัญชากับลูกชายนะครับ ซึ่งไอ้สองพ่อลูกนี้ก็เที่ยวเอาเปรียบชาวบ้านไปทั่วนะครับ ไล่ยึดที่นาของชาวบ้าน หรือไม่บางทีพ่อเลี้ยงก็จะให้ลูกชายปลอมตัวเป็นจอมโจรแพแดงนะ ไปปล้นที่นาชาวบ้าน แล้วก็จะเอาไปขายต่อให้พวกต่างชาตินะครับ ซึ่งแน่นอนครับไอ้พวกนี้กฎหมายไม่สามารถเอาผิดพวกมันได้นะ เพราะพวกมันได้ซื้อตัวตำรวจให้หมดแล้ว และที่ดินที่พ่อเลี้ยงต้องการมากที่สุดนั้นก็คือที่ดินของนายแผนกับแม่นะครับ และนายแผนนี่แหละครับที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้ และเป็นตัวละครหลักที่เป็นตัวเดินเนื้อเรื่องเลยนะ นายแผนนั้นเขาเป็นคนพิการนะครับ มีรูปร่างอัปลักษณ์ แต่จิตใจของเขานั้นน่ะตรงข้ามกับรูปร่างเลยนะ เขาเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น เห็นใครเดือดร้อนเนี่ยนายแผนเขาจะเข้าไปช่วยทันทีเลยนะครับ ทำให้นายแผนนั้นเป็นที่รักของหลายๆคนนะ รวมทั้งคุณหนูไพลินด้วยนะ ลูกเศรษฐีในหมู่บ้านก็ยังแอบมีความรู้สึกดีๆให้กับนายแผน แต่ว่านายแผนนั้นก็เหมือนโดนโชคชะตากลั่นแกล้งนะครับ เขาต้องสูญเสียแม่ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ เพราะว่าพวกพ่อเลี้ยงบัญชานั้นได้ให้ลูกชายปลอมตัวเป็นจอมโจรแพแดงขึ้นไปปล้นบ้านของนายแผนเพื่อจะขโมยโฉนดที่ดินที่พวกมันต้องการนะ แต่ในขณะนั้นเสือภัยที่เป็นจอมโจรแพแดงตัวจริงได้โผล่ออกมาจะพยายามช่วยแม่นายแผนไว้ แต่ก็เหมือนโชคชะตายังกลั่นแกล้งไม่เลิกนะครับ เสือภัยยิงพลาดไปถูกแม่นายแผนตาย แถมโฉนดที่ดินของพวกเขาก็ยังถูกไอ้พวกพ่อเลี้ยงขโมยไปได้อีก เมื่อแม่ของเขาจากไปก็ทำให้นายแผนนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก และเขาก็เชื่อว่าคนที่ฆ่าแม่ของเขาจะต้องเป็นไอ้จอมโจรแพแดงอย่างแน่นอน และเขาก็ยังเชื่ออีกว่าจอมโจรแพแดงนั้นตัวจริงแล้วน่าจะเป็นพวกของพ่อเลี้ยง นายแผนได้ให้สัญญากับแม่ไว้ว่าเขาจะต้องเอาโฉนดที่ดินกลับคืนมาให้ได้ นายแผนเขาได้ลอบเข้าไปในบ้านของพ่อเลี้ยงนะครับ เพื่อหวังจะเอาโฉนดที่ดินกลับคืนมา แต่กลับถูกลูกชายของพ่อเลี้ยงนั้นจับได้ซะก่อน นายแผนนั้นก็ถูกซ้อมอย่างหนักนะครับ พร้อมกับถูกลูกชายพ่อเลี้ยงนั้นยิงไปสองนัด หลังจากที่พวกมันคิดว่านายแผนได้ตายแล้ว พวกมันก็เลยได้เอาร่างของนายแผนไปทิ้งไว้กลางป่าลึกนะ ซึ่งอันนี้มันก็ทำให้พวกเราน่าลุ้นกันนะครับว่านายแผนนั้นเขาจะรอดตายได้ยังไงคือท้ายที่สุดแล้วยังไงพระเอกของเรื่องเนี่ยมันก็คงไม่ตายง่ายๆแค่นี้แน่นอนนะเนาะก็คงต้องมีคนมาช่วยแต่ประเด็นคือว่านายแผนเนี่ยเขาเป็นคนพิการอยู่แล้วนะแถมถูกซ้อมหนักซะขนาดนั้นโดนยิงอีกสองนัดเนี่ยอย่าว่าแต่เรื่องรอดตายเลยครับแค่ไม่ให้พิการหนักไปกว่าเดิมเนี่ยผมว่ามันยังยากเลยนะ ก็ไม่รู้นะครับว่าละครจะใช้เรื่องอะไรมาเล่าให้นายแผนสามารถฟื้นกลับขึ้นมาได้นะและหลังจากที่ผมได้ดูละครเรื่องนี้ไปทั้งหมดสองตอนนั้นผมว่าในเรื่องนั้นก็ถือว่าสนุกพอใช้ได้อยู่เลยนะครับถึงแม้ว่าในสอง อี พี แรกนี้ฉากบู๊ฉากแอคชั่นอาจจะยังมีไม่เยอะมากนะเพราะว่าช่วงนี้ในเรื่องเขาก็จะพยายามไปเน้นเรื่องราวดราม่าของตัวละครนายแผนนะครับเหมือนละครก็จะพยายามบิวอัพให้คนดูรู้สึกสงสารตัวละครตัวนี้นะเพื่อคนดูนั้นจะได้รักตัวละครตัวนี้มากๆขึ้นนะครับ พูดถึงตัวละครนายแผนกันไปเยอะแล้วทีนี้จะขอพูดถึงตัวละครตัวอื่นบ้างนะคนแรกที่จะพูดถึงนั้นก็คือไพลินฉายาแม่เสือปืนไวไพลินนั้นเธอก็คือนางเอกของเรื่องนี้นะครับไพลินนั้นก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับและถึงแม้ว่าเธอจะเป็นลูกของเศรษฐีเป็นคุณหนูนะแต่เธอก็ไม่ได้เกรงกลัวพวกของพ่อเลี้ยงแล้วก็ชอบมีเรื่องกับลูกชายของพ่อเลี้ยงนะครับเวลาที่พวกมันไปรังแกพวกชาวบ้านนะและไพลินนั้นเธอก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับนายแผนนะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็มองว่าอาจจะแค่รู้สึกสงสารเฉยๆแต่ทำไปทำมาเนี่ยเหมือนไพลินนั้นจะรักนายแผนจริงๆนะเมื่อเธอรู้ว่านายแผนตายเนี่ยดูเธอจะเสียใจมากๆเลย คนต่อมาก็จะเป็นมะลินะครับมะลินั้นคือเพื่อนสาวคนสนิทของนายแผนนะนิสัยของมะลินั้นก็จะเป็นเหมือนเด็กผู้ชายนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าเป็นนิสัยแบบแก่นๆนะเธอเองนั้นก็มีนิสัยลักขโมยอยู่บ้างนะแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากและมะลิเนี่ยดูแล้วเธอเองก็น่าจะมีคนแอบปลื้มอยู่นะและผมว่าก็น่าจะเป็นเสือไพรนี่แหละ เพราะดูตอนเสือไพรปรากฏตัวออกมานั้นมะลิดูแบบดีใจสุดๆคนต่อมาก็คือเสือไพรนะครับเสือไพรนี้จัดได้แล้วว่าเป็นตัวละครที่สำคัญอีกคนหนึ่งเลยนะของเรื่องนี้เสือไพรนั้นเป็นโจรที่มีคุณธรรมนะครับปล้นพวกคนชั่วคนเลวนั้นเอามาแจกให้กับพวกคนจนนะและผมว่าเสือไพรนี่แหละที่จะเป็นคนไปช่วยให้นายแผนรอดพ้นจากความตายนะและช่วยให้นายแผนแก้แค้นในพวกพ่อเลี้ยงและผมว่าการที่เสือไพรเข้ามาช่วยนายแผนนั้นเสือไพรก็คงต้องการไถ่โทษความผิดนะครับที่เขาพลั้งมือฆ่าแม่ของนายแผนตายนะและผมก็เชื่อเลยนะครับว่าเรื่องราวตรงนี้ในอนาคตมันจะกลายเป็นเรื่องราวที่เดือดมากๆและดราม่ามากๆแน่ๆสำหรับสองคนนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในละครเรื่องหุบพญาเสือนะครับซึ่งตอนนี้ก็ออกอากาศไปสอง อี พี แล้ว อี พี ที่สามก็กำลังจะออกอากาศในคืนนี้นะครับอย่าลืมไปดูกันนะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับและถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ